บัดนี้วันที่22พฤศจิกายน2567เป็นวันที่สองที่ข้าพเจ้านางสาวริศราสายบุตรขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปะริศและมนต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอจริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเธนบทที่หนึ่งจุมนุมเทวดาจมันตาจาก,กาเวเลสุอัตราคันฉันตุเทวตาสัทธรรมังมุริราชัสสะสุนันตุสักขโมกขะทังสักเคกาเมจรูเปคิริสิขะระเตระัตะเตจันทะลิเควิมาเนทีเปร เะคาเมตะรุวนาคาเนะเคหะวัตถุมหิเเคเตภุมมาจยันตุเทวาชะละทะละวิสมยะขะขันธรรมพนาคาติทันตาสันติเกยมุนิวะระวะจนังสาธโวเมสุนันตุธรรมัส สวานะกาโลอายัมพัทันตาธรรมมะสวะนกาโลอายัมพัทันตาธรรมมะสวะนกาโลอายัมพัทันตาบทที่สองบทสวดนมัสการพระพุทธเจ้านโมตัสสะภควัตตัวอรหัตตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภควตตัวอรหัตตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภควัตตัวอรหัตตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่สามบทสวดไตรสระคาคมนาคมพุทธังสารนังคัจฉามิธรรมังสารนังคัจฉามิสังคังสารนังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสารนังคัจฉามิทุติยัมปิธรรมังสารนังคัจฉามิทุติยัมปิสังคังสารนังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสารนังคัจฉามิ ตติยมปิธรรมมังสารนังคัจฉามิตติยมปิสังคังสารนังคัจฉามิบทที่4บทสวดสัจจกิรยาาิยคาถานัตถิเมสารนังอัญญพุทโธเมสารนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัสพปทานัตถิเมสารนังอัญญธรรมโมเมสารนังวรัง เอเตนะสัจ,จะวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานติเมสรนังอัญยังสังโคเมสรนังวรังเอเตนะสัจ,จะวะัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทาบทที่ห้าบทมหาสมัยสูตรเอวังเมสุตังเอกังสมยังภะควาสักเกสุวิหรติ กปิลวัตถุสมิงมหาวะเนีมหาตาพิขุสังเคนะสติงปัจจมาเตหิพิกุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกะทาตูหิเทวตาเยภูมิเยนะสติปฏิตาโหตุ พระวันตังทัศนายะพิขุสังคจจะอัตโขจตุนนังสุทาวาสากายิกานางเทวนังเอตะหะโขอายันโขพระวาสสก,กุเกสุวิหรติกปิละววัตถุสมิงมหาวเนมหาตาพิขุสักเขนะสันทิง ปัญจะมัตเตหิภิกุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัเสหิจโลกาทาหุติเทวตาเยภูมิเยนะสันติปตตาโหตุภควะวันตังทัศนายะภิกุสังคัจะยันนุตะมะยมปิเยนะภควา เตนุปัสสันกเมยยามะอุปสังกับมิตตวาภะควาโตสันติเกปัจเจกคาถาพาเสยามาติอัตโขตาเทว,วตาเสยยาทาตินามะพระวาปุติโสสัมมิติตาวาพาหังภาษา เลยะภาษาติวิตังวาพาหังสม,มิตเฉยยะเอวเมวสุทธาวาเสสุเทเวสุอัฐราหิตาภควาตโปาตโปุรตโตปรารุหัส,สุอัทโคตาเทวตาภควตังอภิวาเทตวาเอกะมันตังอัฐังสุเอกะมันตังทิตาโคเอกะ เทวตาภควตโตสันติเกอิมังคาตังอาภา,าสิมหาสมโยปวันนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตาัมหาอิมังธรรมะสมยังทักขิตายวาเยวาอปาราชิตาสังคติ อัตโคอ,อป,ปาราเทวตาภะควโตสันติเกอิมังคทางอาภาสิตัสระพิกขโวสมาทัยหาจุจิตตังอัตนโนอุจุกะมะกังสุสารถีวะเนตานิคาเหตวาอินทิริยานิรักขันติปฏิตาติ อัถโคอปาราเทวตาภกควโตสันติเกอิมังขทางอภาสิเชตาวาคิลังเชตาวาปิลีขังอิทักคิลังอิโหหัสัตมะเนชาเตจรันติสุขาวิมาราจักขุมาตาสุทันตาสุสูสนาคาติอัตโค ปาราเทวตาภควะโตสันติเกอิมังขะทังอภาสิเยเกจิพุทธังสารนังขาตาเซนาเตคิมิสันติอปปยภูมิงปหายะมานุสังเถหังเทวกายังปริปูริสรสันติตีอัถโคภควาพิกพุอมมนเตสิเยกุมเยนะ พิกเวทัสสุโลกาธาตูสุเทวตาสันติปฏิตาโหตุตตาขณะตังทัสนายะพิกุสังฆะเยปิเตพิกเวอเหสุงอติตามัทานางังอระหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานาังเอตปะระมะเยวเทวตาสันติปติตาเอเหิสุงเสตายาถป,ปิไมหังเอตระติเยปิเตพิกเวภวิสันติอนาคตามัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปิภควันตังเอตปะระ มะเยวะเทวตาสันติปฏิตาภวิสันติเสยถาปิไมหังเอตรัตณิอาจิกิสามิภักขเวเทวากายนางังนามานิกิตติยิสามิภิกขเวเทวากายนางังนามินางเทศิสามิภักภิกขเวเทวากายนางังนามินางตังสุขนานะสารทุก,กัง มะนก,กิกาโรทะพาสิตสามีติเอวัมพันเตติโคเตพิกขุภควาปัญจโสสูงภควาเอเตเถวโจสิโลกะมะนุก,กัสสายันทะภุมมาตะทัสิตาเยสิตาคิริคัมพะรังปฏิตันตาสเมหิตาปูทุธ สีหาวัสสัิลาโลมาหังสัพิสัมพุนโนโอทาตามัตาสาสุทธาวิปสัสสนะมะนาวิปตาพินโยปัญจะสตินัตตาวาวเนกปิลปทเวตโตอมันตยิสัทธาสวาเกสะ สาสเนรเตเทวกายาพินกัญยาเตวิชานาถะพิกโวเตจัตอาตัมปัทกรุงสุตวาพุทธาสาสะสาสนังเตสัมพัตตุรหุญาณังอมนุสณนะทัศนังอัมเปเกสตมัตทักขุง สหัสอาทะสันติริงสตังเอเกสหัสสนังอามามะนุสนะมัทสูงอเปเกนังนมัทขุงทิสาสัพ,พุทธาอหงตันจสัสภะภังอภิญญายะวะวิก คิตาวานาจากักุมาตะโตอามันติยิสันทาสาวเกสาสนระเตเทวากายาอภิกัญญาเตวิชาน,นาภิกขโวเยวิโคกิตตยิสมิคิราหิอนุปุตพโสสัตสหาสาวยักขาภุมมากาปิลวัทาวา อิทิมันโตสุธิมันโตวันะวันโตยสัสสิโสโมทมมนาอภิกามุงพิกุนางสมิตังวารังชาสะหัสาเอมะวตายักขานานันตะวัณนิโกอ,อิทิมันโตสุธิมันโตวันะมันโตะยะสัสสิโนโมทัมานาอภิกามุงพิกูนางสมิ ติงวรังสาตาคิราติสาหัสายักขานานต,ตะวันนิโมอิทธิมันโตสุธิมันโตมัน,นะวันโนยะสัสสิโนโมธมานาอาภิกามุงพิกขุนังสมมิติงวรังอิเจจิโสลรรสะสหัายักขา นานัตตวันนิโนอิทิมันโตสุธิมันโตวันะมันโตยัสสิโนโมธมานาอภิกามงภิกขุนางสมิตังวรังเวศเสมิตาปัจจสตายักขานานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันะวันโตยัสสิโนโมธมานาอภิกามงภิกขุนางสมิติงวรังอนัง กุมพิโรราชาคหิโกเวปุตรลัสะนิเวสนะพินโยนังสตสะหสังยักขาน่งปุป,ปยิรูปาสิตาุปยิรูปาสติกุมพิโรราคาราชาคหิโกโสปะคะสปิติงวารังปุริมัญชะทิสะ ิสังราชาตติปปรัฐโภปสาสติคำคันทันพานังอธิปติมหาราชายะสันสิโสอ,อุนตาปิตส,สะพระหโวอินทะนามะนามามหัสภาลาอิทธิมันโตชุทธิมันโตว,วันนมันโตยะสัสสิโนโมทมานาอาภิกามุง พิกุนางสมินติงวารังทักินันจะทิสังราชาวิรุณโหตับปะสาสติกุมพันธานังอธิปาติมหาราชายาสันติโสคุณปิตัสะพระหาโวอิทานามะมหัาลาอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนะมันโตยัสสิโนโมธมานาอิ อภิกามุงพิกุนังสมิติงวรังวัจิมัจจะที่สังราชาวิรูปโขวัสาสตินาคานาังอธิปติมหาราชายะสันติโสอุนิปิตัสะพหาหโวอิทนามะมหัตพลาอิทิมันโตชุติมันโตวัวน,นะมันโตยะสส,สิโตโม มามนาอาภิกามงพิกุนางสมิลนิงว่านางอุตตรันจะทิสาราชากุเวโรตปรสาสติยักขานางังอธิปติมหาราชายันสันติโสอุตตปิตัสะพระหโวอิทนามามหาพลา อิทิมันโตชุธิมันโตว,วัน,นะวันโตยะสสิโนโมทธามานาอาภิกามงพิขุนังสมิติงวารังปุริมะทิสัตตรระลัทโถทักขีเนนะวิขุวโกปัจจิเมนะวรูปโคปุเมโรอ,อุต,ตาราังทิสาจัตโรเตมหาราชาสมันตาจรู จตุโรทิสาทัทนลามานะอัตทสุวเนกปิละวัฒเวเตสังมาหาวิโนทาสาอาคูวันจะนิกาสถามายากุเรนสุเวเรนสุวิตูจะวิตุโตสาหาจันทโสกามะเสยโถจะ กินนุมัตถุนิมัตถุจะปาณโถโอปะมัโยจะเทวาสโตจะมาตาลิจะจิตเสสโนจะคันธรรมโผนโลราชาจะโนสภะอาคูปันจะสิขโขเจวาติมพะลูสุริยะวัจชาวัจะสา เอเตจันเนยจราชนโนคันธรรมภาสหาราชุพิโมทมานาอภิกามุงพิกุนังสมิติงวรังอาทาคูนาภาษา,านาคาเวส,สาลาสหาตัดเจกากัมพัลสตวราอาคูปยาคาสหายาติพิยามุนา ทะตะรัฐาจะอาคูนาคายสันสิโสเอราวันโนวะหานาคโคโสปะคาสมิติงวานังเยนาคาราเชสหาัสาหารันติทิพาธิชาปังคิวิสุทธาจังคูเวหายาสาเต วะนมามัจฉะปตาจิตราสุปัญญาอิติเตสะนามังอภายันตธายนาคราชา,ามามสิสุปันโตเคมะมะกาสิพุทโทสันหาหิวาจาหิโอปะหะยันตินาคาสุปัญญาสารณะมก,กังสุพุทธังชิตาวาชิระหัตเทนะสมุทัง อสุรสิตาพาตาโรวสาวสเสต,เตอิทิมันโตยสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานาเวขา,าเวปจิติสุจิติจะปหราโทนมุจีสหสตันจะ พลิปุต,ตานางสพเพเวโรจะนามกาสันในหิตวาพลิงเสนางราหุพัฒมุปคามุงสมโยธานิพันธันติพิกุนางสมิติงว่านังอาโปจะเทวาปทวีจะเตโชวาโยตทาขมุงวารุณาวารุณาเทวาสสโสโสโมจะ ยัสะสาสหเมตากาุณากายิกาอกคูเทวยสันสินโนทเ,เ,เทเสเตทัสทากายเยกายาสเพนัตนาน,านาตะวันนินโนอทิทิมันโตจุธิมันโตว,วันนะมันโตยัสสินสนโนโมทะมานาอภิกามงภิกุนังสิมิตังวนานัง เวทูจเทวาสหาสีจะอาสมาจะเทวเวยะมาจันสันสูปนิสาเทวาจะธมาคูปะคุกขิตาสุริยันสูปนิสาเทวาสุริยามาคูอุรักขิตานักขันตานิปุรัก ขัตาวาอาคูมันทะพลาหากาวาสุนังวัสโวเสวยโถสักโกปคาปูรินทโนทะเสตาทสาทากายาสเพนาณนตาวันนิโนอิทธิมัโตสุทิมันโตว,วัน,นมันโตยะสันสิโนโมทันมานาอาภิกามุงอาค,คูนังสมิติงวารังอาทาคูสหภูเทวา ะละมคิลิขาริกวาอริธทากาจะโรสาจะอมมาปุพพนิพาสิโนวารุณาสหาธรรมจะอจุตตาจะอะเนชากาสูเลยยะสุรุจิราอาคูอาคูวาสวะอะเนชิน ทศเ,เตทศธากายาสเพนานตะวันิโนอิทิมัโตจุธิมัโตมน,นะวันโตยัสสินโนมทธมานามอภิกามุงพิกุน่งสนิติงวรังสมาณนะมหาสมาณนะมานุสามานุสตามา กินตาปะทูสิกาอาคูอาคูมนโนปะทูสิกาอทาคูหะโทยเทวายจะโลหิตาวาสิโนปาราคามหาปารขา,าอาคูเทวยสันติโสเทเสนะทัสยากายาสเพน,นันตะวันนิโตอิธิมันโตสุติมันโตวันนมันโตยัสสิโนโมทนะ นาโธมาณะอาภิกกมุงภิกขุนังสมินติงวรังสุก,กากรุมหาอรุยาวาอาคูเวสาา,าสาสหาโอทาตะคันหาปาโมงคนาอาคูเทวาวาจาักคนาสัทมันตา ฮารักขาชามิจจกาจะยะสัสสิโนทะนะยายังคาถาปะชุนโนโยทิสาอภิสวัส,สติทัเสเตเทัสทากายาสัพเพนาน,นตะวันนิโนอิทธิมันโตชุธิมันโตว,วันนมัมโตยะสัสสิโนโมทะมานะอภิการมงพิกุนางสมิติงวารังเคมิยตุสิตายามะ กันทก,กาจะยะสันติโนลัมพิตากาลามะเสยถาชโชเตียนนามาจะอาสวะนิม,มานารติโนอาคูอาทาคูปรนิมิตาเทเสเต,เตทเสยากายาสัพเพนานาตาวัน,นิโนอิทธิมันโตชุทิมันโตว,วันนะมันโตยัสสิโนโมทมานา อาภิกามุงพิกขุนังสมิติงวรังสัทเทเตเทวนิกาสัพเพนานตตะวันนิโนอามันนะวะเยนะอาคันชุงเยจันติสถิสาสหาปะปวุทาชาติมังขิลังโอชะตินนะมะนาสวนวังทักขโคมะ โคขะตารังนาคังจันทิวังอสิตาติตังสุภร r มวาปรามันโตปุตตาอิทิมัโโหสหสนางกุมาโรติโสจัสมัปคะสมิติงวารังสหัสพรมมโนโลกานางมหาพรมมาพิติทัตติ อุปป,ปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสทเสทะอิทาลาอาคูปันจากกาวะสะวัตุโนเตสจ,จะมัชโนอาคาหาริโตปริวาริโตเตจเพอภิกันเตสิเเทวะ สมพรัมมะเกมะระเสนาอภิกามิปันสกัดหันสะมันทยะเอทะคันหาทะพันทะทะราเคนะพันทะมัทุโวสมันตาปริเวเรทะมาโวมุจิทะโกจิน่งอิติตันทะมหาเสโสกันหาเสนางอเปเสหิ ปานีนาตาลามาหาจัจจะสรังกันตะวะณะเพรัดวังยะถาปะวุสเกเมโคธนะยันติสวิจุโกตทาโสปัจจุทาวันติสุกโทอสยังวสีตันจะสับพังอภิญญายะวะวะคิตาวานะจักุมาตโตอคันตมิ ตยิสันธาสาวเกศาสเนรเตมาราเสนอภิกันตาเตวิชานาถะพิกโวเตจะอาตามปะมะกรุรงสุตวาพุทธรรมพุทธะศสา,สาสนังวีตระเคหิปากามุงเนสังโลพัมปิอิชยุง สัพเพวิชิตะสังคมาพยาติตายสันสิโนโมทันติสหภูตหิสาวกาเตชเนสุตาตี